สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูหนิงก็จะมีนิทานมาฝากเด็กๆ เหมือนเช่นเคยนะคะ เอ๊ะแต่คุณครูหนิงขอถามก่อนว่า คุณที่คุณครูหนิงเอานิทานเรื่องต่างๆมาให้เด็กๆได้ชมได้ดูกัน เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้างเอ่ย อืม อ่า เรื่องอะไรคะ อาหารหลักห้าหมู่ ขั้นตอนวิธีการล้างมือ มารยาทในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ ไม่คุยไม่พูดไม่ส่งเสียงดังเวลารับประทานอาหาร ก่อนและหลังรับประทานอาหารเด็กๆต้องทำอะไร ล้างมือให้สะอาดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางเวลารับประทานอาหารนะคะ เป็นการรักษาความสะอาดรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะ อ้าวเดี๋ยววันนี้คุณครูหนิงจะมีนิทานเรื่องอะไรมาฝากไปชมกันเลยค่ะ
ยิ้มแย้มการ์ตูน
ลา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  โตไวๆนะ
หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปกินกันเถอะ
ไปสิ กำลังรออยู่เลย
อืม
หิวจังเลย
โห วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย ว้าว น่ากินจัง ทานแล้วนะ อืม อืมยำอร่อยจังเลย
หืม อุ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่กินดีกว่า
นี่หนูยิ้ม ทำไมเขี่ยอาหารแบบนั้นล่ะ
ก็หนูยิ้มไม่อยากกินนี่
ไม่ได้นะ เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะรู้ไหม สิ่งที่เราต้องกินเป็นอันดับที่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่น ข้าว แป้ง ขนมปัง อันดับที่สอง คือ ผักและผลไม้ต่างๆ อันดับที่สามคือ โปรตีน อย่างเนื้อสัตว์ นม และไข่ สุดท้ายก็คือ ไขมัน ที่เราจะต้องทานให้แต่พอดีนะ
โห หนูยิ้มไม่อยากกินเยอะแบบนั้นหรอก
ก็แค่กินให้ครบห้าหมู่เอง ไม่เยอะหรอก
โอ๊ย หนูยิ้มอิ่มแล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืมอืมทำไมไม่ออกนะ อืม แย่จัง หนูยิ้มว่าหนูยิ้มต้องท้องผูกแน่ๆเลย
ก็เพราะหนูยิ้มกินพวกใยอาหารจากผักผลไม้ไม่ครบยังไงล่ะ เอ้า ดื่มนี่สิ น่าจะช่วยได้นะ น้ำผลไม้ที่หนูแย้มทำมาให้
อืม อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฮิ
นิทานจบแล้ว ต่อไปคุณครูจะมาทวนความรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ คุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ ย้ำคิดย้ำทำเด็กๆจะได้จำได้นะคะ คุณครูมีอะไรมาให้ชม มีเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่สี่ วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ห้า ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆได้รับความรู้มากมายเลย แล้วอย่าลืมนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย